ต่อไปมาดูการขยับกันนะครับ การขยับการงอข้อต่างๆนะครับ หัวนะครับ ข้างในหัวนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถโยกได้นะครับ ตรงคอนะครับสามารถโยกหน้าหลังได้นะครับ แล้วก็เป็นบอลจอยให้เราใส่เสียบหัวใส่เข้าไป นะครับ แขนนะครับ ถ้าเกิดเราจะยกขึ้นนะครับ มันก็จะติดนะครับ ติดตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับ ดึง โล่ตรง GN Drive เนี่ยลงมาก่อนนะครับ ให้ดึงแยกออกจากกันนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะยกได้ นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะยกอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ถึงจะสามารถที่จะยกแขนได้นะครับ สามารถที่ยกแขนได้นะครับ ยกแขนไปได้หลายครั้งนะครับไอ้เนี่ยนะครับแต่ไหล่เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ อาจจะหลุดได้นะครับ ต้องคอยดูกันด้วยนะครับ การงอนะครับ การงอของแขน ครับเดี๋ยวจะให้ดูว่างอได้แค่ไหนนะครับ งอได้ค่อนข้างเยอะครับ งอได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนื่องจากเป็น ค่อนข้างเป็นรุ่นใหม่นะครับ ไหล่นะครับ ลองมาดูเห็นไหมครับหลุดแล้วครับ ระวังนะ หลุดง่ายมากนะครับ ดูไหล่ครับ ไหล่ตรงนี้ยกได้นะครับ ยกขึ้นลงได้นะครับ ข้างในก็จะมีข้อหมุนอยู่นะครับ ไหล่ยกขึ้นลงได้ แล้วก็ หน้าหลังได้เหมือนกัน คอกพิทนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ โดยดันลงมานะครับ แล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นนะครับ อันนี้ผมยกขึ้นคาไว้แล้วแต่จริงๆต้องปิดลงไปนะครับ ปิดลงไปแบบนี้ นะครับ ก็ดันขึ้นแบบนี้นะครับ ในปกติตอนปกตินะครับ เอวก็หมุนได้ตามเหมือนกับกันดั้มทั่วๆไปนะครับ ขานะครับ ดูซิว่า สามารถกางขาได้แค่ไหน นี่นะครับ โอ้กางได้เยอะเลยนะครับกางได้เยอะมาก ต่อไปการงอนะครับ การงอเข่า ก็เป็นงอ2จังหวะ3จังหวะเลยนะครับ สามารถงอได้ประมาณนี้นะครับ งออีกครับ งอได้เยอะพอสมควรนะครับ ข้อเท้านะครับ การเอียงข้อเท้านะครับก็จะเอียงได้ประมาณนี้นะครับ ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด ข้อเท้านะครับ ต่อไปเดี๋ยวเป็นการขยับของ Double O ของตัว Raiser นะครับ O Raiser นะครับ ก็จะขยับ ด้านหลังตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ขยับได้นะครับ ปีกขยับขึ้นลงได้นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็กางออกมาได้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ สำหรับการแปลงร่างนะครับประกบร่างเข้ากับ ตัว Double O Gundam นะครับเอา Raiser ประกบเข้ากับตัว Double O Gundam นะครับทำดังนี้นะครับ ขั้นแรกก็ถอดปีกก่อนนะครับเลื่อนขึ้นนะครับจับเลื่อนขึ้นแล้วก็ออก นะครับทั้งสองข้าง จากนั้นนะครับตรงส่วนนี้นะครับ ด้านหางนะครับ ดึงนะครับดึง จะมีข้อดึง2ข้อนะครับตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับ2ข้อ เสร็จแล้วก็พับลงนะครับพับลง ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นก็มาดูที่ตัว Double O นะครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ เอาออกนะครับดึงออกมานะครับแล้วก็ดันมาลงนิดนึง นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับก็จะเป็นรูออกมานะครับ แล้วก็เอา Raiser เข้าไปเสียบใส่ ตรงหัว Raiser นะครับเข้าไปเสียบใส่ อย่างนี้นะครับจากนั้นก็มาดูที่ปีก ครับ ที่ปีกนะครับก็เลื่อนอันนี้ขึ้นมานะครับเลื่อนตรงนี้ขึ้น นะครับ จากนั้นดึงอันนี้ออกมานิดนึงนะครับดึงด้านในสีเทามานิดนึงนะครับแล้วก็เลื่อนลง แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับแล้วก็ดันกลับลงไปที่เดิมนะครับ เสร็จแล้ว ก็นำไปใส่นะครับ นำไปใส่ตรง GN Drive นะครับ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวทำอีกข้างนะครับ ครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับเป็น Gundam OO Raiser โดยสมบูรณ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นลูกเล่นของอาวุธนะครับ ก็มาดูโล่กันก่อนนะครับโล่ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ ยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบนะครับ เอาไปใส่ตรงนี้ได้นะครับ ใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เอามาประกบกันได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องถอดออกก่อนนะครับถอดออกเสร็จปุ๊บ ล่นมาลงมารูนึงนะครับ ลงมาให้ตรงนี้โผล่ ให้ตรงนี้โผล่ออกมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับมี2อันนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาประกบกันนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาประกบกันก็ได้โล่แล้ว นะครับ สำหรับดาบนะครับก็สามารถแปลงเป็นปืนได้นะครับไม่ยากนะครับก็เอาอันนี้ลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลงมานะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้ลงมา ก็กลายเป็นปืนแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี option เป็น ลำแสงมาให้นะครับเป็น part ลำแสงมาให้ ก็ปรับให้เป็นดาบก่อนนะครับ ก็ใส่ ตรงนี้นะครับ ใส่ไปตามร่องนะครับ แล้วก็ดาบใหญ่นะครับ ดาบใหญ่ก็สามารถเป็นปืนได้เหมือนกันนะครับโดยโยกลงมานะครับ แล้วก็มือจับ ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นปาก กระบอกปืนนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นเป็น beam saber เหมือนกันนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ดาบสองอันนี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมกันนะครับ เชื่อมกันได้นะครับเป็น2อันเลย จะมีรูตรงนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไป ก็ให้ตัว Double O แทนนะครับอลังการมาก ครับสำหรับการรีวิว Double O Raiser ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ